บูธที่ขับเคลื่อนคำว่าอนาคตแห่งการเดินทางอย่างแท้จริงคือ
นี่
Isuzu Motors Limited ในงาน
เต็ด
Japan Mobility Show สองพันยี่สิบห้า ที่นำเสนอภายใต้แนวคิด
ห้า
Move the World Envision a Colorful Future ถือว่าสะท้อนวิสัยทัศน์ของ
ที่
Isuzu ได้อย่างดีค่ะ โดยไฮไลท์สำคัญของงานนี้คือ Isuzu D-Max รุ่นล่าสุดปิกอัพระดับตำนานที่ถูกออกแบบใหม่หมดทั้งภายในและภายนอกผสานความแข็งแกร่งแบบ
ออก
Isuzu เข้ากับดีไซน์หรูทันสมัยและเทคโนโลยีไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดโดยรุ่นนี้เพิ่งเปิดตัวที่ประเทศไทยไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
สุด
และถูกนำมาจัดแสดงในญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกค่ะ นอกจากนี้ยังมี Erga ev Autonomous Bus โดยสารไฟฟ้าขับเคลื่อนอัตโนมัติที่ใช้เทคโนโลยี
รถ
LiDAR และเรดาร์เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยและนุ่มนวลในทุกเส้นทางรวมถึงต้นแบบแห่งอนาคต
และ ทาง
วี ซี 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 ที่สามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างได้ตามการใช้งานของแต่ละชุมชนแสดงให้เห็นถึงแนวคิดใหม่ของการขนส่งในยุคอนาคต
ที่ แสดง
นอกจากนี้ยังมี elf ev Garbage Truck รถบรรทุกขยะพลังงานไฟฟ้าที่ช่วยลดมลภาวะในเมือง รวมถึง Giga Truck รุ่นใหม่ ที่มาพร้อมระบบความปลอดภัยล้ำสมัยเต็มคัน เรียกว่าทุกนวัตกรรมของ Isuzu ในปีนี้คือการยืนยันว่า พลังแห่งการขับเคลื่อนโลกกำลังเดินหน้าสู่อนาคตที่ฉลาด ยั่งยืนและเต็มไปด้วยสีสันตอกย้ำแนวคิด Move the World Envision a Colorful Future.